ครับผู้ชมทางบ้านครับช่วงนี้นะครับเรากลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการ Smart Lifestyle นะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติพิเศษอีกแล้วนะครับจากพี่เบิ้ลนะครับจากบริษัทเอ่อ Superb นะครับผู้ที่ผลิตนะครับสารเสริมอาหารวิตามินเกลือแร่รวมนะครับมาวันนี้พี่เบิ้ลสวยสง่าอีกแล้วนะ
อ๋อขอขอบคุณ
อืม
สวยขึ้นเรื่อยๆนะครับสุขภาพดีขึ้นเรื่อยๆผิวก็ดูผ่องแผ้วขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อยู่ใกล้ท่าน
แล้วก็
อืม
อาจารย์
ผลเอาผลบุญส่งมาให้พวกเราเนี่ยดูดีขึ้นเรื่อยๆนะผิวพรรณก็ดูดีหน้าก็ใสทั้งๆที่พวกเราเนี่ยนอนน้อยพักผ่อนน้อย
อืม อืม
น้อย
ก็ยังดี
อืม
ใช่
ขึ้นขอขอบคุณนะสำหรับสารเสริมอาหารซูเพิร์ฟเนี่ยที่ส่งมาให้เราได้ลองเอ่อรับประทานมาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับต้องขอขอบคุณด้วยพี่
อืม
ค่ะ
หมอมาศ
อืม
ในเรื่องราวหนึ่งที่น่าสนใจเราก็พูดหยิบยกมาหลายครั้งเขาบอกว่าปากของเราเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ร่างกายของเราไปตามจังหวะในการที่เรารับประทานจะดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่การบริโภค
อืม อืม อ่าฮะ
นะครับโดยรวมแล้วเนี่ยบ้านก็เป็นส่วนหนึ่งของที่ใช้ aging ภายในบ้านเรื่องเรื่องทุกอย่างภายในบ้านรวมถึงเรื่องสำคัญคือน้ำน้ำนี่ทำไมถึงไปเชื่อมโยงล่ะพี่หมอมาศเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม อืม อืม
anti aging
อ้าว
เกี่ยวมากนะ
เธอไม่รู้อะไรเลยน้ำเนี่ยบางทีเราก็เป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญคือบางทีเราไม่กินอาหารแต่เราต้องกินน้ำถูกไหม
ครับ
แล้วบางทีน้ำเนี่ยเราเห็นขาวๆใสๆอย่างเงี้ยแต่ดูไม่ออกว่ามันแฝงมาด้วยมหันตภัยร้ายอย่างที่เราคาดไม่ถึง
อืม อืม
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะบางทีเนี่ยอ่ะน้ำประปาก็ไม่ควรน้ำฝนนี่ใครกล้ากินบ้าง
น่าเดี๋ยวนี้มันฝนกรด
น้ำฝนถ้า
ใช่ป่ะ
นะ
อยู่ในกรุงเทพเนี่ยพูดยากนี่ขนาดปลาที่บ้านน่ะเลี้ยงใส่บ่อดีๆเนี่ยนะ
เออ อืม
พอเวลาฝนตกทีไรนะพี่เบิ้ลน้ำเปลี่ยนสีทุกทีเลยแล้วเราต้องปะทางฟาร์มปลาเขาบอกให้ถ่าย
ใช่ ใช่
อืม
น้ำทิ้งทุกครั้งเวลาที่หลังจากฝนตก
ฝนตก
แหล่งน้ำธรรมชาติกินได้ไหม
ได้
ใครบอกใครกล้ากินเพราะเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อเหรอ
แหล่งน้ำธรรมชาติมาจากห้วยหนองคลองบึงปิงวังยมน่าน
อ่า
อ๋อเหรอ
เลือกสวนไร่นาทุกๆที่ใช้ยาฆ่าแมลงมากกว่า
ยาฆ่าแมลง อ่า ใช่ ทั้งนั้นเลย
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช่หรือไม่ใช่
บ้านเราไม่ได้อยู่ต้นน้ำเนาะ
ใช่
ใช่แล้วรู้ไหมว่ายาฆ่าแมลงเหล่านั้นเนี่ยตกค้างในสิ่งแวดล้อมได้ถึงยี่สิบปี
อืม
ใช่ค่ะ
เหรอ
แล้วพอมัน
ใช่
พอมันฉีดขึ้นใบปุ๊บฝนตกชะลงดินจากดินซึมลงสู่แหล่งน้ำจากแหล่งน้ำมาปิงวังยมน่านแม่น้ำเจ้าพระยาเข้าสู่แหล่งน้ำ
ตลอด
ตายแล้วยี่สิบปีเราก็ยังแบบว่าเสพเข้าไปกินเข้าไป
ธรรมชาติใช่หรือไม่ เธอยังไม่เกิดเลยอ่ะ
อาจารย์เพราะว่า
อ๋อใช่ตอนนี้อายุสิบเก้า
เออ
ลืม
ตายละ
อืม
อาจารย์
อ่า
ตายแล้ว
ก็เป็นเพราะว่าสมัยนี้ทำไมเราถึงต้องมาให้ความสำคัญกับน้ำ
เออ
ครับ
เพราะว่าสมัยนี้มันไม่เหมือนกับสมัยก่อนไง
ใช่
อืม
อ่าตอนนี้ท่านอาจารย์พูดมาใช่ไหมคะ
อืม
ไหนเทือกสวนไร่นาเราจะกินผักที่แบบโอ้โหเหมือนเมื่อก่อนได้ไหมไม่ได้อะ
อืม
อืมถูกต้อง
ค่ะปลอดสารพิษนู่นเนี่ยเดี๋ยวนี้พอเวลาไปปลูกเป็นผักพวกเอ่อปลูกในน้ำแ
ครับ
อืม
ต่จริงๆไม่รู้ว่าจริงๆแล้วปลอดสารพิษหรือว่าปลอดสารอาหารนะอาจารย์
ใช่
เออคือมันเราต้องคิดไปไกลขนาดนั้น
คือต้องมองไปเพราะว่าเราไม่
อืม
น้ำ
ได้ปลูกเองนี่นะบางทีอ่ะ
ใช่
อืม
อืม
ใช่น้ำเนี่ยทำไมวันนี้เราถึงได้อยากจะมาพูดถึงเรื่องน้ำเพราะว่าน้ำมีส่วนสำคัญในร่างกาย
อืม
อืม
โดยเฉพาะสมอง
อืม
อืม
เออน้ำสมองเนี่ยประกอบไปด้วยน้ำเป็นรองจากในกระแสเลือดด้วยซ้ำ
อืม
ครับ
นะคะ
อืม
ทีนี้แล้วตัวน้ำเองเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการ ให้ให้ผิวมีความยืดหยุ่นเนาะไม่
อืม
อืม
ไม่เหี่ยวแก่อะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
ชุ่มชื้นด้วย
หลายๆอย่างใช่แล้วทีนี้ต้องดื่มน้ำแค่ไหนคนจะพูดกันเยอะใช่ไหมคะว่าชอบ
เออประมาณเท่าไหร่อ่ะ
อืม
พูดบอกว่าดื่มน้ำประมาณแปดแก้วแล้วแก้วหนึ่งมันควรที่จะจุเท่าไหร่
อ่า
อืม
แก้วหนึ่งมันจะต้องประมาณสองร้อยมิลลิลิตร
อืม
ทำไมมันถึงได้เป็นอย่างนั้นเพราะมันมีที่มาที่ไป
ครับ
อืม
ในวันวันหนึ่งเนี่ยเราจะสูญเสียน้ำไปกับการเอ่อหายใจ
อืม
ครับ
ถึงแปดร้อยมิลลิลิตร
หายใจนี่เอาน้ำออกไป
อืม
อ่าแปดร้อยมิลลิลิตรโดย
ด้วยเหรอ
อ้าวเธอเอา
ประมาณนะคะ
เอาเอาพลาสติกคลุมแล้วเธอหายใจสิฝ้าไอออกมาตามถุงพลาสติกมา
อ๋อ
อืมเห็นไหม อันดับที่สองรองลงมาคือจากการถ่ายปัสสาวะเราคิดว่าปัสสาวะเนี่ยเยอะกว่าการหายใจจริงๆหายใจเยอะกว่านะแปดร้อยมิลละนับไปนะปัสสาวะประมาณห้าร้อย
อืม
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 น้ำเสียไปกับการอุจจาระประมาณสองร้อย
ครับ
อืม
ถ้าสมมุติว่าต้องมีเหงื่อเหงื่อเนี่ยจะประมาณหนึ่งร้อย นับรวมแล้วก็คือ
อืม
หนึ่งพันหกร้อย มิลลิลิตรแล้วอาจารย์เพราะ
อ่า ก็คือ
อืม
ฉะนั้นเนี่ย
ควรดื่มน้ำเยอะๆสองถึงสี่ลิตร
ใช่ควรดื่มน้ำประมาณ หนึ่งพันหกร้อยถึงนั่นแหละค่ะ
อืม
โอ้เยอะเนอะนะ
อืมเป็นอย่างน้อยนะ
สองถึง
ผมต้องกลับ
แล้ว
สี่ลิตร
ไปนั่งคิดดูนะ
ต้องกลับไปคิดนะว่าคุณดื่มน้ำได้ถึงขนาดนั้นไหม
แล้วน้ำที่มาที่เราดื่มเนี่ยมันปลอดภัยไหมอ่ะเออ
แล้วที่มาที่ไปของน้ำอีกปัจจุบันซึ่งก็ดีนะคะก็จะมีเครื่องกรองน้ำก็คือแต่คุณก็จะได้ในเรื่องของการกรองสารพิษออกไปเผลอๆก็กรองสารที่จำเป็นต่อร่างกายออกไปด้วยซ้ำ
อืม
อืม
ใช่
นะคะแต่สิ่งที่เรามักจะไม่ค่อยนึกถึงก็คือว่า
อืม
สารอาหารที่มันจำเป็น
อืม
ครับ
นะคะแล้วก็โมเลกุลของน้ำวันนี้เนี่ยจริงๆก็คือว่าอยากเอ่อท่านอาจารย์ก็
อืม ใช่ อ้าว
ดูดไปซะก่อนหมด
หมดเลย
หมดแล้ว
เลย
อ่ะ
อืม
ต้องบอกว่าจริงๆน้ำอันนี้เนี่ยค่ะน้ำโมเลกุลหกเหลี่ยม
<laughs> อ่า
เป็นโมเลกุลหกเหลี่ยมด้วยนะคะผ่านการกรองก็คือเป็นฟิลเตอร์แล้วกรองทุกสิ่งอย่างออกหมดเลยต้องใช้
ครับ
reverse osmosis
ครับ
อืม
แต่เราจะไม่กินน้ำแค่ อาร์ โอ แค่นั้น
อืม
เราก็จะต้องเติม alkaline คือ mineral ที่จำเป็นต่อร่างกายเจ็ดชนิดลงไป
อืม
หลังจากนั้นก็จะต้องเติมโอโซนเติมออกซิเจนลงไปในน้ำนะคะ
อืม
ผ่าน ยู วี ฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อยู
นะคะเสร็จแล้วเนี่ยก็ค่อยไปผ่านตัวที่เป็นเทคโนโลยี
วีอือฮึ
magnetic nano technology เนี่ยค่ะเพื่อที่จะทำให้เป็นโมเลกุลหกเหลี่ยม และในโมเลกุลหกเหลี่ยมมันดียังไง
อืม
อือฮึ
อืม
จริงๆเมื่อกี้นี่บอกว่าอาจารย์ลองเอาน้ำธรรมดาทั่วไปนะคะแล้วดื่มคู่กันกับน้ำโมเลกุลหกเหลี่ยมของซูเพิร์ฟเราเนี่ยค่ะ
อืม อืม
จะเห็นถึงความแตกต่างว่าดื่มน้ำของเราอะ ดื่มแบบไม่ต้องดูดหรอกนะคะดื่มอึกอึกอึกไปอย่างเงี้ยคุณจะไม่รู้สึกว่าติดคอเลยไม่สะดุดเลยนะคะ
อืม
คือมันจะรู้สึกว่าสดชื่น
อ่
อืม
เออแล้วก็ดูดูมันคลีนไม่มี
า น้ำ น้ำ
อืม
กลิ่น
ทั่วไปเนี่ยโมเลกุลจะอยู่ที่
อ่า
สิบสองถึงสิบห้า
อ่าฮะ
อืม
แต่โมเลกุลหกเหลี่ยมก็คือแค่หกนะคะเออเขาจะเป็นโมเลกุลน้ำโมเลกุลเล็กเพราะฉะนั้นเนี่ยในการแล้วความตึงผิวของเขาก็จะน้อยเพราะฉะนั้น ความในการทำละลายอะค่ะก็จะดีด้วยพอเวลาทำละลายดีในการนำพาสารอาหารที่ดีเข้าสู่เซลล์เราก็จะดีด้วย
อืม
อ
อืม
ในการขับสารพิษก็จะดีด้วย
ืม อืม
อืม
อืมมีคนพูดเหมือนกันนะคะอยากแก้ต่างที่บอกว่า โมเลกุลหกเหลี่ยมเนี่ยก็คือน้ำแข็งไง
อืม
แต่ถามหน่อยว่าแล้วคุณกลืนน้ำแข็งลงไปแล้วมันก็
ไม่ได้สิติดคอเป็น
อื
อืมใช่ไง
ก้อนอ่ะ
มโอเค
อืมอย่างนั้น
นะ
อ่า
นะคะ
คือจริงๆละเอียดอ่อนนะกับเรื่องของน้ำเนี่ยเรามองเห็นอาจจะดูว่าเป็นน้ำเนี่ยเราหาซื้อบริโภคทานอะไรก็ได้หรือน้ำบรรจุขวดทั่วไปแต่ก็บรรจุขวดทั่วไปเราก็ไม่รู้เลยว่าแหล่งที่มาความละเอียดการใส่ใจเนี่ยจะมากน้อยขนาดไหนอย่างพี่หมอมาศเคยบอกสม่ำเสมอน้ำเนี่ยเรียกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่จะเข้าไปหล่อเลี้ยงในร่างกายเยอะ
อืม อืม อืม
นะครับแล้วถ้าเราได้สารได้สารปนเปื้อนได้อะไรปนเปื้อนมา ก็ยากที่เราจะรู้แล้วมันก็เกิด
เออ
ใช่
การตกค้าง
ใช่
ใช่ค่ะ
คือจริงๆแล้วในศาสตร์ชะลอวัยนี่นะการบริโภคอาหารเสร็จปุ๊บจะตามด้วยน้ำเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ควรจะกินน้ำเปล่าก่อน
ครับ
นะน้ำคือร้านอาหารเนี่ยเขาจะต้องขายเครื่องดื่มเพราะเครื่องดื่มคือตัวกำไรที่สุด
อืม อืม
ดังนั้นพอเราสั่งก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวสั่งอะไรเสร็จเอาอะไรโอเลี้ยงชาลำเย็นกาแฟเอ่อเอ่อเอาเอาเอาอะไรเนี่ยน้ำบวยน้ำกระเจี๊ยบเต็มไปหมดเลย
ครับ
แล้วเราก็ถูกบังคับอะว่าฉันจะกินก๋วยเตี๋ยวฉันไม่ได้ต้องการกินน้ำลำไยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องสั่งไงถูกไหมเพราะฉะนั้นน้ำที่มีเครื่องมีน้ำตาลมีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม อืม อืม
นะน้ำโดยเฉพาะน้ำอัดลมนี่ยิ่งไปกันใหญ่เลยเพราะมีกรดมีแก๊สมีอะไรอีกถูกไหมแล้วก็แอลกอฮอล์เบียร์ไวน์ไวน์ยังโอเคหน่อยถูกไหมเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็เป็นเครื่องดื่มที่ไม่ควรบริโภคเลย
ครับ อืม อืม
นะก็คือกินดีที่สุดคือน้ำเปล่านี่แหละพอสั่งข้าวเครื่องอะไรเรียบร้อยขอน้ำเปล่าเลยจบนะแต่ถ้าจะบริโภคน้ำเปล่าแล้วก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะเขาก็มีความละเอียดอ่อนว่าหนึ่งไม่มีสารพิษปนเปื้อน
อ่า อ่า
อืม
อืม
สองมีสารที่มีประโยชน์อันนี้ก็มีใส่เกลือลงเกลือแร่แคลเซียมแมกนีเซียม
โอ้แปลกเนาะโอ้
อะไรต่อมีอะไรเพราะพวกนี้มีความสำคัญนะเพราะเขาบอกว่าการบริโภคน้ำที่เป็นเหมือนน้ำกลั่นคือกรองเกลี้ยงออกหมด
ครับ
เกลี้ยงเลยไม่เหลือเลย
เลยเนี่ย มันจะส่งผลทำให้เกิดภาวะเรื่องของกระดูกพรุน แล้วก็เรื่องของโรคหัวใจได้
อืม
เออนะว่าน้ำนี่จะต้องมีแร่ธาตุสมดุลตามธรรมชาติเหมือนน้ำน้ำสมัยโบราณเนี่ยมันจะมีแร่ธาตุของมันอยู่แล้วนะซึ่งอันนี้เดี๋ยวนี้นะเราก็เรียกว่าเราจะเอ่อเอ่อไอ้แร่ธาตุสมัยโบราณเนี่ยมันก็ปนเปื้อนมาพร้อมกับสารที่มีปนเปื้อนเวลาเอาออกไปมันก็ต้องเอาออกไปหมดพอออกไปหมดมันก็เกิดโทษ
ครับ อืม อืม
ก็ก็ต้องมีการใส่เติมลงไปเพื่อให้มันมีความเป็นธรรมชาติ
ครับ
ใช่น้ำจะต้อง
แล้วอันนี้ก็ วิลิศมาหราเข้าไปอีกทำให้เป็นหกเหลี่ยมมีความละเอียดอ่อนละเอียดละออในการดูดซึมในการ
คิดเยอะขึ้นอีกอ่ะ
เยอะค่ะ
ขับถ่ายอะไรต่อมีอะไรอย่างนี้
มีความเป็นด่างอยู่ในตัวมัน
นะ
เพราะเมื่อกี้ท่านอาจารย์พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็คือ
เออ อืม
การจะไปทานก๋วยเตี๋ยวทานที่ร้านนู้นร้านนี้ต้องมา
อืม
มีน้ำตาลเข้าไปจากเครื่องดื่มใช่ไหมคะโดยเฉพาะพวกเอ่ออะไรนะน้ำอัดลม
ใช่
ครับ
อืม
ในภาวะที่เราเป็นกรดเนี่ยในร่างกายเราเป็นกรดนะไม่ใช่เราไปมองแค่ที่กระเพาะเรา
อืม
อืม
เป็นกรดนะแล้วเราก็บอกว่าคุณกินน้ำด่างเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ไปลดความเป็นกรดในนี้
อืม อืม
ครับ
มันก็สูญเสียการย่อยอาหารซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ขนาดนั้น
อืม
อืม
ใช่
มันมีความเป็นด่างอ่อนๆเท่านั้นเองสิ่งที่คุณควรจะคำนึงมากกว่าคือภาวะที่เลือดคุณเป็นกรด
อืม
อะไรตรงนั้นมากกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณหาวิธีการที่จะทำให้ภาวะคุณเป็นด่างเนี่ยน้อยแทบ
อืม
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 ไม่มีเลยพอยิ่งภาวะในร่างกายคุณเป็นกรดมากเท่าไหร่โดยเฉพาะในกระแสเลือดนะคะอย่างที่ท่านอาจารย์พูดอยู่คำก็คือว่า
อืม
มันจะไปทำให้คุณเนี่ยเป็นกระดูกพรุนเพราะ
กระดูกพรุน
อืม
อะไร เพราะว่าเวลาที่เลือดเราเป็นกรดเนี่ย
อืม
มันก็จะพยายามที่จะสลาย
อืม
กระดูกออกมา เพราะว่าแคลเซียม
ใช่มันทำให้มันเป็นด่าง
อ่าแคลเซียมเป็นตัวที่ทำให้เป็นด่าง
อืม
อืม
อ่า เพราะฉะนั้นพอเวลาสลายออกมาเนี่ย เพราะเขาต้องการที่จะปรับสมดุลในร่างกายเราไง
ครับ
อืม
เออ แต่เราก็ไม่เคยมีเครื่องมือเข้าไปช่วยเลย ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่
อืม
แล้วเขาบอกว่าเซลล์ภูมิคุ้มกันของเราเซลล์ปกติเนี่ยจะทำงานได้ดีในสภาวะที่เลือดเป็นด่าง
ต้องอยู่น่ะเป็นด่าง
อืมใช่จริงเพราะว่าอืมแต่ละวันนั้นเราทานอาหาร
อ่า
junk food ทานอาหารนั่นอาหารนี่ปุ๊บเนี่ยเลือดก็เป็นกรด
อืม โดยเฉพาะอย่างเนื้อสัตว์ทำให้เลือดเป็นกรด
อ่าฮะ
เลือดเป็นกรด
ครับ
อาหารแปรรูปขนมน้ำตาลของหวานน้ำอัดลมพวกนี้ทำให้เลือดเป็นกรดหมด
ใช่แล้วคนที่มีปัญหาเรื่องของ
แล้วใน
cancer มาลงมะเร็งเนี่ยพวกเนี้ยต้องต้องปรับเปลี่ยนเลือดให้เป็นด่าง
มะเร็งใช่
เพราะว่าภาวะเลือดเป็นกรดเนี่ยทำให้เซลล์มะเร็งเจริญเติบโตเซลล์ภูมิคุ้มกันแย่ลง
พยายาม เติบโตได้ดี ใช่
อู้ตายแล้วแต่น้ำนี่ก็โอเคเนาะพูดถึงว่านะปรับคุณสมดุลให้แบบว่าเลือดเป็นด่าง
นั่นแหละ อืม
ใช่ค่ะ
ใช่
พี่เปิ้ลถามจริงเหอะเกิดมาอะไรเนี่ยทำไมคิดถึงเรื่องราวเยอะแยะมากมายคือเรียนมาแล้วคุณพี่ alert เหลือเกินนะ
ไม่เราคิด
อืม
คือทำทุกอย่างการดำรงชีวิตสารเสริมอาหารวิตามินเกลือแร่รวมเยอะแยะมากมายเหลือเกินรวม
ไปไง
อืม
ถึงยังมีน้ำอีก
อันนี้มันเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัว อย่างที่ท่าน
โอ้
อืม
อาจารย์บอกค่ะ คุณอดอาหารได้นะคะ คุณไดเอทได้แต่ว่าคุณอดน้ำไม่ได้ แต่คุณจะเลือกน้ำแบบไหนที่ดีต่อร่างกาย
ใช่ อ่าฮะ
ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
ดีจังเลยหลักสูตรเนี้ยพัฒนาคนออกมาได้แบบว่ามีเรียกว่า
เราไม่ได้คิดแค่ครึ่งกลางๆไง
สุดยอดอ่ะ เออ
คือคิดไปให้มันสุด คือไม่ใช่คุณจะทำน้ำสะอาดก็คือทำแค่
อืม
อาร์ โอ หรือคุณจะเป็นแค่น้ำด่าง คุณก็แค่ด่าง คุณไปอะไรเนี่ย
ใช่
คุณไปให้มันสุดเลย
เออเขาเรียก
อืม
ค่ะ
ว่าสุดตู่รู้ก็ต้องรู้ให้แบบว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วย
อืม
อ่ะนะครับว่าไปนะครับคือต้องขอขอบคุณพี่หมอมาศนะที่ผลิตนะครับบุคลากรดีๆนะครับออกมาสู่สังคมไทยดีกว่านะครับกับหลักสูตรเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพมธุรกิจบัณฑิตนะครับใครที่สนใจก็สามารถสอบถามเข้าไปที่มธุรกิจบัณฑิตได้นะครับใครที่อยากจะมีความรู้และเป็นตัวอย่างแบบอย่างพี่เบิ้ลนะครับเอาแบบตัวอย่างก็ติดต่อเข้าไปที่มธุรกิจบัณฑิต
อืม อ่าฮะ
ตอนนี้รับรุ่นสาม
ทีนี้
เอ้ย รุ่นรุ่น
รุ่นที่สาม
รุ่นที่สาม
ที่สามแล้ว
อ่ารับอยู่
ทีนี้ใครที่นะครับนึกถึงและเล็งเห็นนะครับร้านค้าร้านอาหารนะครับโรงแรมนะครับสถานบริการหลายที่นะครับที่อยากจะมีน้ำดีๆแบบนี้ไปเซิร์ฟให้กับลูกค้านะครับบอกได้เลยสามารถ contact ติดต่อเข้าไปที่ไหนครับ
ติดต่อได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า แปด เก้า แปด ค่ะ
ครับขึ้นเบอร์ข้างล่างให้เลยนะครับสำหรับติดต่อไปนะครับสั่งซื้อน้ำไปกับวางจำหน่ายในร้านค้าเลยนะครับ
หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้
อืม
ครับ
นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูเพิร์บเฮลตี้ ดอท คอม ค่ะ
ครับตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะครับก็เรียกว่าถ้าเกิดสั่งเป็นล็อตหรือสั่งอะไรไปบริการอยู่คุณก็ราคาพิเศษอยู่แล้ว
ใช่แล้ว ใช่ราคาพิเศษ
อืม
นะครับ
ด้วย แล้วก็มีของมีกาแฟซูเพิร์บ
อืม
อืม
แจกให้ด้วย
โหกาแฟสุเพอร์ไม่ต้องบอกเลยหอมลำจวนจิต
อืม อืม
คิดไม่ผิดที่จะได้ชิม
อ่า
น่านะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับกับพี่เบิร์ดนะครับ
น่า ลงท้ายด้วยกรอน ค่ะด้วยความยินดีค่ะ
ผู้บริหารจากบริษัทสุเพลิฟนะครับที่เป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์เอ่อของอะไรนะฮะเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟู
ชะลอวัย
ใช่
สุขภาพของมธุรกิจบัณฑิตนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับพี่เบิ้ลที่ให้เกียรติกับทางรายการ Smart Lifestyle นะครับขอบคุณมากพี่สาวสวัสดี
ค่ะ ด้วยความยินดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอืม
ครับ